สวัสดีเจ้า นี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นก็อยู่ตี้บ้านสร้อยศรีเนาะ นี่ก็จะเป๋นบริเวณวัดนะเจ้า วัดสร้อยศรีนะ เฟิร์นออกมาถ่ายตังหลังเนาะ วิวทุ่งนางามๆ นะเจ้า ก็จะหื้อผ่อเนาะ นี่ก็หนทางไปวัดนะนี่เจ้าเนาะ ทางเข้าตรงปุ้นนะเจ้า วัดสร้อยศรีนะเจ้า ฝนก็ตกหย่อยเม็ดแยะๆ แยะๆ เนาะ ก็เฟิร์นก็หื้อผ่อเนาะ ฝนก็เริ่มตกแล้วนะเจ้า บรรยากาศ หื้อผ่อบรรยากาศ ชมทุ่งนา ข้าวก็ต้นใหญ่ๆ นะเจ้า ตรงนั้นจะเป๋นโรงงานนะเจ้า ตรงนั้นก็จะเป๋นโรงงานเนาะ นี่นะเจ้า เหมาะ เหมาะ จะเป๋นบ้านสร้อยศรี แถวนี้ ฝนตกเม็ดละ โทรศัพท์ก็จะเปียกแล้วเนาะเจ้า ร่มก็บ่ได้เอามาเนาะ กะหนทางตรงปุ้นก็ไปเนาะ เฟิร์นก็มาจากตรงหั้นน่ะ มาจากห้วยยางขาม ทางลัด มาผ่อธรรมชาติ พาชมธรรมชาตินะเจ้า เหมาะ เหมาะ ต้นข้าว ก๋างทุ่งนา เนี่ย เดี๋ยวเฟิร์นก็จะพาเดินออกไปนะเจ้า มันจะเป๋นโรงงาน ข้าวกอยังใหญ่เลย เนี่ยเจ้า ตรงนี้จะเป๋นวัดนะเจ้า ประตู๋เข้าวัด เขาปิด พามาชมเนาะ บ้านสร้อยศรี ตรงนี้จะเป๋นวัดนะเจ้า ก๋ำแพงวัดตรงนั้นเลยนะเจ้า ก๋ำแพงวัด นี่จะเป๋นก๋างตง เป๋นทางลัดนะเจ้า ทางตรงนี้ก็เหมาะ เหมาะ เนี่ย พอดีเฟิร์นมาธุระกับโรงงานตรงหั้นนะเจ้า จะเป๋นโรงงาน โรงงานอบ โรงงานตรงนั้นก็จะมีหลายโรงงานอยู่ เป๋นโรงงานของบริษัทใหญ่ เจ้า ฝนตกหย่อยเม็ดแยะแยะแยะ ก็เฟิร์นหื้อผ่อเนาะ ตรงนี้จะเป๋นในวัด เป๋นบริเวณวัดนะเจ้า หั้นนะ เข้าบ่ได้ เขาปิด ตังหน้าก็ปิด ตังหลังก็ปิด บ่มีคนเปิดประตู๋ เนี่ยเจ้า วิวเหมาะเหมาะ เป๋นทุ่งข้าวดีดี เนี่ย มาตรงนี้ก็จะเป๋นหมู่บ้านคนนะเจ้า มันจะเป๋นโรงเรียนร้างนะเจ้าเนี่ย เนี่ย มันจะเป๋นโรงเรียนร้าง ติดอยู่นี่ ติดโรงเรียน หลังโรงเรียนร้างนะเจ้า ตรงนี้จะเป๋นโรงเรียนร้างเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป๋นวัดนะเจ้า ตังหลังก็จะเป๋นตรงนานะเจ้า ก็คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบเต้าอี้นะเจ้า ฝนตกแล้ว เดี๋ยวโทรศัพท์จะเปียก ขอบคุณตี้รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จะใดก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า